อ่ะลองไปทำดูครับทุกคนครับแก้ไขด้วยสายเคเบิลนี่แหละครับ ค่อยๆร้อนนะครับ นับดูจากรูแรกเข้าไปสักห้าหกรูครับ สวัสดีครับ ตาแจ็คพาลุยครับทุกคนครับ ปกติแล้ว ตาแจ็คไม่ค่อยได้ทำคลิป เรื่องของการ แก้ปัญหาสักเท่าไหร่ส่วนมากก็จะเข้าหมายแล้วก็เป็นเรื่องของเหยื่อซะส่วนใหญ่ อ่าพอดี มีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งบอกช่วยแก้วิธี งาหรือว่าทางเข้านี้นะ เป็นแบบนี้ครับทุกคนครับมันมีอาการหย่อน หย่อนยานนะครับก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราจะมาดูโครงสร้างตัวมุ้งก่อนว่าเขาทำกันมาอย่างไง ดูครับทุกคนครับ นี่เป็นระบบ ชักขึ้น พร้อมใช้งาน มีเดือยล็อกแบบนี้ มุ้งที่พร้อมใช้งานจะประมาณนี้ครับทุกคนครับ นี่ด้านล่างเป็นทางเอาปลาออก หรือ เป็นทางเอาปลาออกครับทุกคนครับแบบนี้จะค่อนข้างสะดวกหน่อยเพราะว่า อ่ะขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับมันจะมีอยู่สองแบบนะครับมีทางเอาปลาออกเป็นแบบนี้หนึ่งทางที่ก้นสุดของตัวมุ้งแล้วก็ อีกหนึ่งแบบจะเป็นแบบซิป ซิปอยู่ตรงนี้ แบบนี้ผมเคยใช้แล้วมันไม่ค่อยสะดวกครับเอาปลาเวลาเอาปลาออกยากมันยากมากครับทุกคนครับอ่ะมาดูโครงสร้างอันนี้จะเป็นบานพับนะครับ วัสดุที่ใช้ก็น่าจะเป็นเหล็กเป็นโลหะครับ หรือว่า <laughs> ลวดลวดลวดนั่นเองลวดขึ้นเหล็กครับเหล็ก เหล็กหรือลวดประมาณนั้นครับ ส่วนปัญหาของพี่ท่านนี้มาดูครับ ไอ้ปัญหาทางเข้ามันจะหย่อนใช่ไหม จริงๆแล้วนะครับอย่างนี้ครับ วิธีการเลือกซื้อมุ้งที่ดี ผมแนะนำให้เลือกซื้อที่มีงาทั้งหมด ตั้งแต่หกช่องขึ้นไปคือหมายถึงหนึ่ง สองนี่ครับรอบๆมุ้ง หกช่องขึ้นไปครับปัญหา งาหย่อนยานหรือว่าทางเข้าหย่อนยานนี้ส่วนมากจะเกิดกับ ตัวมุ้งที่มีสี่ช่องนะครับ ดูครับ ดูวิธีการทำ คือ ลักษณะ การเข้างาหรือว่าการทำงาจะเป็นการร้อยร้อยเรียงเข้าด้วยกัน ด้วยสายเคเบิลครับ ครับร้อยอย่างนี้ครับ ร้อยเชื่อมต่อกันทั้งหมดหกช่องอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองหาว่าของผมมีตัวไหนที่มันหย่อนยานแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้มาแก้กันครับ แต่หกช่องนี้มันหาไม่ค่อยมีครับหกช่องขึ้นไปจะหา จะหาไม่ค่อยมี ส่วน ปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเกิดจาก ไอ้เจ้ามุ้งสี่ช่องเพราะว่า โครงสร้างจะค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไร ใช้วัสดุที่มีขนาดเล็กลง เช่นลวดก็จะเป็นเส้นนิดเดียวแล้วก็ เวลาลงน้ำ พวก เวลาลงน้ำแล้วมันจะหนักครับทุกคนครับหนักแล้วมันจะทำให้หย่อนยานจริงๆแล้ว วิธีแก้ก็ไม่ได้ยากครับ สรุปแล้วหกช่องของผมไม่มีที่ <laughs> ตัวไหนมีปัญหาครับแต่ว่าผมจะจำลองให้ดูด้วยการตัดสายเคเบิลออก แล้วก็เรียงสายเคเบิลเข้าไปใหม่ครับ เคเบิลสายรัดครับ วิธีการร้อยมาจากโรงงานจะร้อยเชื่อมต่อกันทั้งหมดให้เราดูดีๆครับดูตึงๆจัดให้ดูตึงๆงาดีๆส่วนด้านบนจะคว่ำหน้าลงนะครับ กันปลาออกครับทุกคนครับนี่ครับใช้สายเคเบิล เส้นเดียวครับดูดีๆครับจัดระยะดีๆดึงให้ตึงแล้วก็ เรานับดูจากรูแรกมาสักประมาณ ห้าหก รูครับแล้วก็ร้อยร้อยเข้ามันจะทำให้ตึงแล้วก็จะทำให้หน้ามัน ด้านบนครับคว่ำลงครับ นี่เป็น ลักษณะงาที่ดีครับ แต่จริงๆแล้ว เรื่องทางเข้าถ้าดักปลาซิวไม่ค่อยจะมีปัญหาครับเพราะว่าปลาซิวเวลาเข้าแล้วจะเข้าเป็นฝูงครับเข้าแล้วก็ออกครับ ผมเคยยืนดูครับทุกคนครับเขาเข้าแล้วก็ เข้าทางหนึ่งออกอีกทางหนึ่งเลยครับแล้วก็ชุดใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าดักปลาซิวไม่ต้องดักนานครับดักสักชั่วโมงสองชั่วโมงได้ครับ แต่ถ้าดักกุ้งฝอยนี้ต้องดักทั้งคืนครับ กุ้งฝอยถ้าทางเข้าเล็กเกินไปเขางอตัวเขาเข้าลำบากเขาดีดตัวออกทันทีครับ ผมเคย <laughs> เคยดูยืนดูหลายครั้งแล้วครับ นี่ครับงาที่ดีอย่าเล็กเกินไปอย่าใหญ่เกินไปให้ด้านบนคว่ำหน้าลงแบบนี้ครับดีเลยครับอ่ะลองไปทำดูครับทุกคนครับแก้ไขด้วยสายเคเบิลนี่แหละครับ ค่อยๆร้อยนะครับ นับดูจากรูแรกเข้าไปสักห้าหกรูครับ นี่ ได้ครับลักษณะงาดีๆด้านหน้าด้านบนครับด้านบนจะคว่ำหน้าลงครับ อย่าใหญ่เกินไปอย่าเล็กเกินไปครับ อ่ะสุดท้ายแล้วครับ ตาแจ็คฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของสูตรเหยื่อที่เอาฟางข้าวผสมใส่ฟางข้าวเพื่ออะไร <laughs> หลายคนสงสัยครับ เอาฟังดูครับ ในฟางข้าวจะมีฟอสฟอรัสมีไนโตรเจน ซึ่งเข้าไปทำหน้าที่ปรับค่าสมดุลระหว่างกรดกับด่างจะทำให้เหยื่อ กลิ่นเหม็นช้าลงนั่นเองครับ คือเวลาที่เหยื่อแช่น้ำนานๆเหยื่อจะเน่าครับทุกคนครับ ถ้ามันกลิ่นมันแปรสภาพเหม็น ปลามันจะไม่เข้าครับ เอา สุดท้ายขอบคุณทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscriber ครับตาแจ็คพาลุยสวัสดีครับ